ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้าง
คลิปนี้เป็นคลิปที่เก้าสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันย์ค่ะ
หัวข้อที่เราจะกล่าวถึงในการพยากรณ์เดือนมีนาคมนั้นประกอบด้วย หนึ่ง เรื่องดาวโคจรวิปริต เดือนนี้มีดาวเดินผิดปกติอยู่สี่ดวงนะครับ สอง การพยากรณ์ดาวจรกับเรือนชะตา เราจะดูว่ามีดาวใดในเรือนชะตาของเราที่เป็นดาวจรณขณะนี้ และส่งผลอย่างไรบ้าง สาม ดาวก๊กวิญญาณจะมาช่วยเราในเรื่องไหน และ สี่ ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ คือตัวเรา การงาน การเงิน และความรัก ว่าแต่ละเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เรื่องดาวโคจรวิปริตผิดปกติ ในเดือนนี้มีดาวที่โคจรผิดปกติ สี่ ดวง คือดาวอังคาร พุธ ศุกร์ และเสาร์ หรือว่า สาม สี่ หก เจ็ด และมีดาวที่เดินปกติคือพฤหัสและมฤตยู ส่วนอาทิตย์จันทร์ราหูเกต สี่ดวงนี้เดินตรงเสมอ ไม่เคยเดินวิปริตอยู่แล้ว ในช่วงเวลาที่เราพยากรณ์นี้คือช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีดาวที่เดินวิปริตดังนี้นะครับ หนึ่ง ดาวอังคารจะเดินพักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม มีนาคม และจะเปลี่ยนไปเดินมนในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สอง ดาวพุธจะเดินมนตั้งแต่วันที่ สอง ถึง เก้า มีนาคม และหลังจากนั้นจะเดินพักตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม พุธจะพักถอยข้ามมาจากราศีมีนมาสู่ราศีกุมในวันที่ สิบหก มีนาคม และจะเดินพักต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ สาม ดาวศุกร์จะเดินมนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคม และหลังจากนั้นจะเดินพักตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมถึงยี่สิบสามเมษายน และสุดท้ายดาวเสาร์จะเดินเสริฐตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมถึงยี่สิบเจ็ดเมษายน การเดินผิดปกติของดวงดาวนั้นย่อมส่งผลถึงดวงชะตาของแต่ละบุคคล ทำให้เกิดความวิปริตผิดปกติตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดาวอังคารหมายถึงความกล้าหาญ ความขยันขันแข็ง เรื่องที่ต้องเสี่ยงอันตราย และการใช้ทักษะฝีมือต่างๆ เมื่อดาวอังคารเดินถอยหลังในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามมีนาคม ก็ทำให้เราควรระมัดระวังเรื่องเสี่ยงๆ เพราะจะเกิดอันตรายได้ และอีกช่วงหนึ่งที่ดาวอังคารเดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง คือช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมถึงเก้าเมษายน ทำให้ความขยันขันแข็ง ความสดชื่นสนุกสนานของเรา สิ่งเหล่านี้จะหายไป สิ่งที่ลงมือทำก็จะกลับกลายเป็นไม่ได้ผล ต่อมาคือดาวพุธที่แปลว่าพ่อค้า แม่ค้า พนักงานขาย คนที่ทำงานด้วยการติดต่อสื่อสาร หรือการพูดการเจรจาตกลง ในช่วงที่พุธเดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง ช่วงวันที่สองถึงเก้ามีนาคม การเจรจาตกลง การค้าขายจะล่าช้า สิ่งที่ตกลงกันไว้แล้วไม่ได้ผล รับปากแล้วกลับทำไม่ได้ และช่วงต่อมาดาวพุธเดินถอยหลัง ในวันที่สิบถึงยี่สิบแปดมีนาคม ทำให้การเจรจาส่งผลไปในทางตรงกันข้าม พูดอย่างทำอีกอย่าง นัดไม่เป็นนัด ทำสิ่งใดก็ไม่คุ้มค่า วันที่สิบหกมีนาคม พุธถอยกลับไปที่ราศีกุม จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด และสิ่งที่เราได้รับฟังมา เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกลับตาลปัตรเชื่อถือไม่ได้ ต่อมาคือดาวศุกร์ที่ส่งผลถึงเรื่องเกี่ยวกับความรัก การเงิน และการวางแผน ในช่วงที่ดาวศุกร์เดินช้าจนถึงหยุดนิ่ง คือช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคม จะส่งผลให้เรื่องเงินทอง ความรัก ความปรารถนา สิ่งเหล่านี้จะผิดปกติ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และก็ไม่ได้ดั่งใจตามที่ต้องการ ส่วนช่วงที่ดาวศุกร์เดินถอยหลัง คือช่วงวันที่สิบเอ็ดมีนาคม ถึงยี่สิบสามเมษายน ทำให้แผนการทั้งหลายจะกลับหัวกลับหาง การเงินจะกลับตรงกันข้ามกับที่เคยเป็น ส่วนความรักก็จะเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบตรงกันข้ามในช่วงที่ดาววิปริต และสุดท้ายคือดาวเสาร์ที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ ความอดทน ความเครียด ความรอบคอบ และความระแวดระวัง ในช่วงนี้ดาวเสาร์จะเดินเร็วตลอดทั้งเดือน ซึ่งส่งผลให้ความทุกข์ ความเครียดนั้นอยู่ไม่นาน อยู่พักเดียวก็หาย ส่วนเรื่องที่ต้องอดทนรอมานาน กลับรวดเร็วขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังความรวดเร็วของดาวเสาร์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่ดาวเสาร์นำมา ความโทษความทุกข์นั้น ก็จะมาแบบรวดเร็ว และอาจจะรุนแรงได้นะครับ การพยากรณ์ตามตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรแต่ละดวง ว่าจรอยู่ที่ราศีไหน มาตกเรือนชะตาใดของเรา และส่งผลกับเราอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันภพที่หนึ่งคือภพตนุคือเรื่องตนเองหรือวาสนามีดาวเกตนะคะไม่มีทำเนียบทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีบุญช่วยหรือจะได้ช่วยเหลือผู้คนมีเรื่องปุบปับกระทันหันเข้ามาเช่นเจ็บป่วยกระทันหันแบบเล็กน้อยหรือจะได้ลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาภพที่สอง สาม สี่ ห้าไม่มีดาวนะคะต่อมาภพที่หกคือภพอริ หมายถึงศัตรูและปัญหาอุปสรรคมีดาวเสาร์เป็นเกษตรโคจรเสริฐนะคะอาทิตย์เป็นประจรเข้ามาในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มีนาดาวพุธโคจรพักในวันที่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดมีนาจึงแบ่งคำทำนายได้ว่าช่วงที่หนึ่งก็คือวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มีนานะคะเป็นหนึ่งเจ็ดอาทิตย์ร่วมเสาร์เสริฐคู่ธาตุไฟควรระวังอย่างมากๆนะคะเพราะว่าธาตุไฟตกช่องเสียควรระวังเรื่องความรุนแรงฟืนไฟหรืออาวุธอันตรายต่างๆต่อมาวันที่สิบห้ามีนามีเสาดวงเดียวนะคะเดินเสริฐเจ้าชะตาไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่ต้องอดทนแต่จะขาดความรอบคอบพอวันที่สิบหกนะคะมีพุธเติมเข้ามาเป็นพุธพักร่วมเสาเสริฐถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาจะไม่มีการเจรจาตกลงหรือการเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์จะเกิดปัญหาอุปสรรคตกลงกันไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้ผลหรือได้ผลมาก็ไม่คุ้มค่าควรระวังจะเสียผลประโยชน์ภพที่เจ็ดภพปัตตนิคือความรักคนรักคนสนิทมีดาวราหูไม่มีทำเนียบมีศุกร์มหาอุดเดินมนและพักแล้วก็มีพุธนะคะจรเข้ามาในวันที่หนึ่งถึงสิบหกมีนาคมพุธเดินวิปริตแล้วก็มีดาวอาทิตย์อยู่ในภพปัตตนิวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมจึงทำนายได้ว่าช่วงแรกวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มีนามีราหูพุธศุกร์นะคะความรักช่วงนี้วุ่นวายจะมีเรื่องถกเถียงทั้งเถียงกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันด้วย ต่อมาพอเลยกลางเดือนไปแล้ว สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนานะคะมีราหูอาทิตย์ศุกร์คู่ศัตรูหนึ่งแปดทำให้เกิดขัดแย้งกับคนรักอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าศุกร์เดินวิปริตไม่เป็นไปตามที่วางแผนไม่เป็นไปตามความคาดหวังหรือความรักไม่สมตามความปรารถนา ต่อมาภพที่แปดภพมรณะไม่มีดาวภพที่เก้าภพสุภะนะคะหมายถึงความคิดความเจริญหรือเจ้านายผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมีพฤหัสและมฤตยูเดินปกติไม่มีทำเนียบทั้งคู่พฤหัสเข้าสุภะก็หมายความว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยให้เราเกิดความเจริญก้าวหน้า ส่วนมฤตยูตกสุภานี่เกิดความวิตกกังวลคิดแต่แง่ร้ายแง่ลบจนรู้สึกป่วยทางใจ พอห้าศูนย์รวมกันตกสุภาก็หมายความว่าในความคิดของเราเนี่ยคิดแต่เรื่องยากๆ เรื่องประดิษฐ์คิดค้น ความคิดของเราคิดไม่เหมือนคนอื่น คิดแต่เรื่องที่ยากๆคิดออก พอเรื่องง่ายๆกลับคิดไม่ออกก็ได้ ภพที่สิบภพกัมมะคือเรื่องงานนะคะ มีอังคาร อังคารในช่องนี้ไม่มีทำเนียบ โคจรวิปริตพักและมน อังคารตกกัมมะทำนายว่ามีงานมากเลยที่จะต้องทำ แต่พออังคารวิปริตคือเหนื่อยล้าขี้เกียจทำงาน ไม่กล้าทำแล้วก็ไม่อยากออกหน้า ต่อมาภพที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะ ลาภวินาสะไม่มีดาว การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้ง สิบสอง เรือนชะตาตามที่กล่าวมาค่ะ
ต่อมาคือดาวจรที่ได้ก๊กเหล่า เราจะมาดูว่ามีดาวที่ส่งกำลังหรือโยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าหรือไม่ ถ้าหากเราดูตามรูปเราจะเห็นว่ามีดาวพฤหัสและมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวราหูโยกหลังที่ราศีมีน และดาวเกตที่ราศีกัน เล็งมาที่ราหู และตรีโกณถึงพฤหัสกับมฤตยูอีกด้วย ทำให้ดาวสมาชิกก๊กวิญญาณ ส่งผลถึงกันครบทั้งสี่ดวง เป็น ห้าแปดเก้าศูนย์ ก็จะส่งผลดีแบบก๊กวิญญาณ คือทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องบุญกุศล การเสียสละการอุทิศตน เกิดขึ้นในสามราศี คือราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมีน ตกช่องไหนก็คือดีในเรื่องนั้น เราก็จะมาดูกันว่าสำหรับเราแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลในเรื่องใด
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันดาวก๊กวิญญาณส่งผลถึงสามราศีคือตนุปัตตนิสุภาก็หมายถึงตัวเราคนรักและคุณพ่อหรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ทั้งสามส่วนนี้นะคะร่วมมือกันจะสำเร็จในกิจกรรมอันดี ร่วมมือกันทำสิ่งเป็นบุญกุศลทำเพื่อผู้อื่น จะได้ประสบความสำเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆด้วยค่ะ
ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องที่น่าสนใจ หนึ่งคือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเอง เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันนะคะ ดาวเกตจรเข้าพบตนุทำนายว่าเจ้าชะตาจะเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบกระทันหัน จะมีเรื่องปุบปับหรือมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น ดาวเกตเป็นดาวบุญนะคะ จรมาทับลัคนา มักจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ทำบุญกุศลหรือปฏิบัติศาสนกิจที่ดี
เรื่องต่อมาคือเรื่องการงาน เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกรรมะ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกัน ดาวจรที่ภพกัมมะก็คืออังคารที่เดินพักและมน อังคารจรเข้าภพกัมมะโดยมากก็จะต้องทำจนเหนื่อยจนล้านะคะ มีงานเข้าทำจนไม่อยากจะทำ แล้วพออังคารเดินวิปริตเนี่ยเป็นอาการที่เหมือนกับว่ามีงานมากๆเลยให้ทำ แต่เราก็ขี้เกียจทำนะคะ ไม่กล้าแล้วก็ไม่อยากออกหน้าในเรื่องงาน ถ้าเราทำงานในช่วงที่อังคารพักก็หมายความว่าทำแบบตรงกันข้ามที่เคยทำตามปกติ ถ้าทำตามปกติการงานก็ไม่ค่อยส่งผล อังคารพักก็อย่าไปเสี่ยงอะไรมากนะคะ อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้
ต่อมาคือเรื่องการเงิน เราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกระดุมพระ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันไม่มีดาวจรเข้าภพกระดุมพระ เราก็มาพิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรนะคะ เป็นศุกร์มหาอุด แต่ศุกร์ก็เดินวิปริตนะคะ หมดและพักไปอยู่ที่ภพปัตตนิ ทำนายว่าเรื่องเงินเรื่องทองของเรานะคะ จะไปขึ้นอยู่กับคนรักคนรู้ใจ ทีนี้พอศุกร์วิปริตการเงินก็ไม่เป็นไปตามแผน เงินที่คาดว่าจะได้ก็กลับไม่ได้ หรือถ้าได้มาก็ล่าช้ากว่าปกติ
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะพยากรณ์โดยดูดาวจรที่ภพปัตตนิ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันมีดาวราหูจรเข้าที่ภพปัตตนินะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตารักหลง วุ่นวายเรื่องความรัก มักมีปัญหาเรื่องคนรักเข้ามาให้แก้ไข มีศุกร์ร่วมราหูนะคะ เป็นคู่หลงระเริง หรือว่ามีเรื่องปรึกษาหารือกัน แต่ดาวศุกร์เนี่ยเดินวิปริต ระวังจะเพลินใช้เงินนะคะ หรือจะได้รับคำแนะนำที่แปลกๆในเรื่องความรัก วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มีนามีพุธพักในเรือนปัตตนิ พูดหรือตกลงกับคนรักแล้วระวังจะทำไม่ได้ตามที่พูด สี่หก เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ เดินวิปริต ระวังจะเหลวไหลใหญ่โตในเรื่องรักๆใคร่ๆ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนามีอาทิตย์จรเข้าร่วมราหู อันนี้เป็นคู่ศัตรูจะเกิดการขัดแย้งทะเลาะกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ควรระวังนะคะ ช่วงสิ้นเดือนหรือว่า สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย อาจจะมีเรื่องทะเลาะกับคนรักคนสนิท แล้วก็มี หนึ่งหก นะคะ เป็นคู่สมพล แต่ว่าเสียดายที่ศุกร์เดินพัก คนรักจะมาชักชวนนะคะ ให้ทำโน่นทำนี่ แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลดีสักเท่าไหร่ เราพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวก๊กวิญญาณเนี่ยเข้ามาโยกถึงภพปัตตนิ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือไม่ให้เกิดความเสียหายในเรื่องความรักนะคะ อย่างไรก็ตามก๊กวิญญาณช่วยเนี่ยเราก็ต้องตั้งสติให้ดี เมื่ออยู่กับคนรักคนรู้ใจค่ะ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ เดือนนี้ดาวยังคงเดินวิปริตกันเป็นส่วนใหญ่ ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทีมงานตาณฑวะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ เพื่อให้สามารถตั้งรับกับความวิปริตผิดปกติที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี ดาวก๊กวิญญาณยังโยกถึงกัน ส่งผลเป็นการปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ทีมงานก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ขอให้อวยพรให้แก่ทุกท่านประสบแต่สิ่งดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ